สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ปิงปองโฮเซลครับมา แกะห่อยางใหม่อีกแล้วนะครับผมตัวนี้ชื่อรุ่นว่า ศูนย์ศูนย์เก้า ไม่รู้ว่ามีอะไรต่างกับ ศูนย์เจ็ด บ้างต้องไปลองนะครับแล้วก็วันนี้ได้ยาง test มาเป็นแผ่นสีดำนะครับฟองน้ำ สองจุดหนึ่ง มิลขอลองจับกัน นิ่ม ค่อนข้างนิ่มเมื่อเทียบกับยางจีนด้วยกันนะ ค่อนข้างจะไปทางนิ่มเลยมาลองชั่งน้ำหนักแผ่นสี่เหลี่ยมดู หกสิบ กรัม อย่างเบาเดี๋ยวผมไปเอา ศูนย์เจ็ด แผ่นสี่เหลี่ยมมาชั่งด้วย ยังไม่ตัดหกสิบกรัมนี่ ค่อนข้างเบานะ ศูนย์เจ็ดหนักเจ็ดสิบเอ็ดกรัมโห ต่างเยอะตัวนี้ เค เค ที Pro Select ศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดสิบเอ็ดกรัมยังไม่ตัด กับ ศูนย์ศูนย์เก้า น้ำหนักยังไม่ตัด หกสิบกรัม หายไปสิบกรัมอันนี้คือน้ำหนักตอนยังไม่ตัดตัดแล้วอาจจะเบากว่า Pro Select ประมาณ เจ็ดถึงแปด กรัมประมาณนั้น ไม้ที่จะ test วันนี้เป็น Fecta ห้า เอ็กซ์ Outer นะครับผมยางที่ติดอยู่ข้างหนึ่งสีแดงเป็น Nexa ดี แอล สี่สิบแปด แล้วก็จะติดอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักไม้กับยางแดงก่อน หนึ่งสามสาม ไม้บวกยางแดงหนึ่งสามสาม เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วมาลองดูกันว่า มันจะเพิ่มมาเป็นกี่กรัม กาวที่ใช้วันนี้เป็นกาวขวดม่วงนะครับของโลกิ Lactan Glue Number one นิ่มอย่างนี้เผลอๆจะตี back ดีกว่าไอ้ศูนย์ศูนย์เจ็ด ซะอีกมั้งเนี่ย เดาว่าเดาว่าตี fore อาจจะไม่ work ตี back อาจจะเทพเลยก็ได้ยางนิ่มๆเบาๆอย่างเงี้ย มีลูกค้าเดินไปบอกผมที่บูธนะว่าไอ้กาวขวดม่วงเนี่ย ดีที่สุดตั้งแต่เคยใช้มาวาซ่านบอกพี่ลองมากี่ยี่ห้อวะ ก็ไม่รู้ว่าพี่เขาลองมากี่ยี่ห้อนะเขามาบอกว่าขวดม่วงเนี่ย ดีที่สุดแล้วน้อง แต่พี่เขาพูดถึงกาวยี่ห้อหนึ่งไอ้ยี่ห้อที่มี อะไรนะ มีเครื่องหมายดีกรีจำไม่ได้แล้ว โอเคทาที่ไม้ ใช้แค่นี้นะเห็นไหม ใช้แค่นี้พอแล้วใช้อะไรเยอะแยะกาวเปลือง วันนี้ขี้เกียจใช้เครื่องขี้เกียจใช้คัตเตอร์เดี๋ยวจะใช้กรรไกรตัด คลาสสิกวะ ตัดด้วยกรรไกร คลาสสิกฝุดๆโอเคทากาวเรียบร้อย โอเคเราข้ามช่วงหน้าเบื่อไปเลย ผิวยางค่อนข้างจะ tacky อะเนี่ย เออเหนียวอยู่ อืม โอ้ลืมชั่งน้ำหนักอ่ะ ตอนยังไม่แปะหนึ่งสามสามนะแปะแล้วขึ้นมาเป็น หนึ่งเจ็ดหก สี่สามกรัม เบาเบาอย่างที่เบามากไปไปลองตีกัน เครื่องยิงดาร่ามาเป็น คู่ test นะครับจะเปิดแอปก่อน ลองยิงลูกนี้ อืม อืมเสียงดีนะ ตีง่ายมาก
Serving.
หนักยาวโฟร์แฮนด์ ต่อไปมาลองดู counter topspin โอ้ยอันนี้เงยไป อุ้ย โอ้โห โคตรเหมือน โคตรเหมือนคน top แบบแบบย้อยๆอ่ะ เฮ้ยลูกนี้แม่งเหมือนจริง โอ้ เหมือนมากเหมือนเหมือนคน top มากๆโอเค ต่อเนื่องเลยนะ เออหมดแรง โอเค มาสรุปคร่าวๆกันนะครับ ตัว ศูนย์ศูนย์เก้า เทียบกับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด แล้ว หน้ายาง sticky น้อยลงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกแรงน้อยกว่า เอ่อ ในรอบต่ำก็คือออกแรงไม่เยอะเนี่ย spin ดูดีกว่า ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ แต่ว่าถ้าออกเต็มวงเนี่ย ศูนย์ศูนย์เจ็ด ยังหมุนกว่าสำหรับผมนะ แต่ว่าการ counter topspin การตีอัดเข้าไปให้จมฟองน้ำตีให้ถึงเนื้อไม้ อันนี้ทำได้ดีกว่า ศูนย์ศูนย์เจ็ด มากๆนะครับผม แต่การตีเสียดสีที่ผิวลูก อาจจะเป็นรอง ศูนย์ศูนย์เจ็ด เล็กน้อย แต่ว่าใช้แรงน้อยกว่า โอเคครับ ฝากไว้ให้เป็นตัวเลือกนะครับผม จับคู่กับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด น่าจะ work เดี๋ยวรอสีแดงเข้ามาก่อน bye.